ทำอะไรอยู่เด็กๆ
หนูอยากกินไอติมนะมามี เอาแบบนี้มันเป็นโคนนะมามี
ต่อไปตาหนูดีแล้วนะ
อันนี้มันไม่ใช่ไอติมอ่ะมามีเข้าใจไหมไอติมอ่ะไอติม
เอ๊ะ ทำไมดีพูดแบบนี้อ่ะ พูดจาไม่ดีเลยนะ
มามี หนูดีมันด้วยจ้า อยากกินไอติมจังเลย เฮ้ยนั่นดีพี่เดีย อยากกินไอติมจังเลย
ทำอะไรอยู่เด็กๆ
หนูอยากกินไอติมนะมามี ใช่ครับผมอยากกินไอติมอ่ะมามี เอาแบบนี้มันเป็นโคนนะมามี ใช่ใช่เอาแบบที่เป็นโคนนะมามี
ได้เลยเดี๋ยวมัมมี่จะจัดไอติมที่มันเป็นโคนมาให้เลยนะรอมัมมี่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวมัมมี่มา
เย้ เย้ เย้
เด็กๆนี่ไอติมมาแล้วนะ นี่ไอติมโคนน่าอร่อยของน้องไนล์นะครับ ไอติมโคนของน้องไนล์ชอบไหมชอบไหม
ว้าวชอบครับ เฮ้ยน่าอร่อยจังเลย
ต่อไปตาคุณเขานะครับ นี่แบบนี้มี นี่ ไอศครีมโคนนี้ของโปรดของหนูใช่ไหมครับโอ้โห น่าอร่อยจังเลย
เฮ้ยของเขาก็ได้ไอติมโคนด้วยต่อไปของเราแล้ว
ต่อไปตาหนูดีแล้วนะ นี่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม อืม อืม นี่ไอติมโคนช็อกโกแลต
เย้ อ้ามันไม่ใช่นะมามี
นี่แหละไอติมโคนช็อกโกแลตเนี่ยมันมีเห็นน่าอร่อยมากเลยเอาพี่ดีกินกินไปเถอะลูกกินเลยอะอะเอาไปเลยลูกไป
แต่หนูอยากกินไอติมนะมามีอันนี้มันไม่ใช่ไอติม
กินกินไปเถอะนะพี่ดีเนี่ยอร่อยมันมี confirm เลยนะ
อันนี้มันไม่ใช่ไอติมอ่ะมามีเข้าใจไหมไอติมอ่ะไอติม
เอ๊ะ ทำไมดีพูดแบบนี้อ่ะ พูดจาไม่ดีเลยนะ กินกินไปเถอะมามีซื้อมาแล้ว
เย้เย้มามี อืมอร่อยจังเลย อืมเรื่อง อะไรนะพี่ดีไม่กินไอติมเหรอ ก็ของพี่มันไม่ใช่ไอติมอ่ะ พี่อยากกินไอติม ไม่ได้อยากกินขนมเด็กแบบนี้ มันมีนะมันมี <sighs> รักแต่น้อง กินก็ได้ไม่เย็นสักนิดเลย ไม่เห็นใจเย็นเลย มันมีลำเอียงตลอดเลยรักแต่น้องอ่ะ
พี่ดีลูก พี่ดีรู้ไหมว่าทำไมมามีไม่ซื้อไอติมให้หนู
ทำไมคะหม่ามี
ที่มามีไม่ซื้อไอติมให้หนูอ่ะ เพราะว่าหนูอ่ะเป็นหวัดอยู่ กินไอติมไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่สบายหนักไปกว่าเดิมอีก หนูเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
แต่ยังไงซะมามีก็ต้องขอโทษหนูนะลูก ที่ทำให้หนูอ่ะเข้าใจผิด คิดว่ามามีรักน้องมากกว่าหนู เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
มามีรักหนูนะคะ เอาไว้หนูหายเป็นหวัดแล้วอ่ะมามีจะพาไปซื้อไอติมเลยนะ โอเค